มันบอกก็มาถึงมันก็บอกเต็มถังเต็มถังเสร็จแล้วมันก็บอกว่า
อ่า
ผมก็บอกว่าพันสองร้อยหกสิบบาทครับ
อืม
เดี๋ยวผมไปกดตังค์ก่อน
อืมอืม
อ่ะไปกดตังค์อ้าวถ้ากดตังค์เดี๋ยวผมไปด้วยงั้นนะผมนั่งรถไปด้วย
ครับครับ
มันก็ไม่ให้นั่งไป
อืม
ไม่ให้ไปมันออกรถเลย
ครับผม
ออกรถเสร็จผมก็สั่งน้องอีกคนบอกเอามอเตอร์ไซค์เร็วออกมาเร็วเอามอเตอร์ไซค์ตาม
อืม
ตามเสร็จก็ขี่เห็นหลังไวๆเอ๊ะเลยตู้ เอ ที เอ็ม ทำไมมันไม่แวะมะ
อืมอืม
มันเลยไปสี่แยกไฟแดงปั๊บเลี้ยวซ้ายเลยเอาละงานเข้าแล้วมันหนีแน่
อ๋อ
ผมก็เลยโดดลงตู้ป้อมยามแจ้งตำรวจแล้วให้น้องขี่ตาม
ถ่ายตอนไหนอะพี่
น้องไปทันมัน
ไปทันออกมาขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปทัน
ครับผมเพราะว่าถนนตรงนู้นเขาทำเขาเททาง
ครับผม
รถก็เทเทลูกรังพอดีมันไปไม่ได้มันก็จอดติด
อ่าอ่า อ๋อ
น้องก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปทันพอดี
ครับผม
น้องก็ถ่ายรูปหน้ามันมา ขอบัตรประชาชนมันมันก็ไม่ให้
อ๋อ
ขอบัตรประชาชนมันก็ไม่ให้บอกเดี๋ยวผมไปเอาบัตร เอ ที เอ็ม ที่บ้านก่อนน้องอยู่หนองรักวะใช่มันบอก
ไอ้หมายเลขทะเบียนอะไรนะพี่
หมายทะเบียนนะฮะ
อ่า
ขอพึ่งจองขอพึ่งจอจานสี่หนึ่งแปดสี่สุราษฎร์
สุราษฎร์ธานี
ครับ
มากี่คนนะพี่
มากันเด็กน้อยสองคน
อ๋อ
แล้วก็ตัวคนขับคนหนึ่ง
ครับเดี๋ยว ถ่ายกันนี่นะ
รถตัวเองหรือเปล่ามันไปลักรถใครมา
ผมว่ารักนะ ไม่รักกับรถพวกหลุดจำนำอะ
มันทะเบียนมันไม่ใช่ทะเบียนของคันนี้ไง
ใช่เนาะทะเบียนมันเขาบอกมันไม่ใช่ทะเบียนเขา แต่ก็ไม่รู้
พี่เขายืนจดป้ายทะเบียนอยู่นะ
ไม่งั้นจะรีบขนาดนี้
โอเค
มอไซค์ตาม
อืม
มอไซค์ตาม